เข้าช่วงแรกของรายการเราเลยดีกว่านะครับ เพราะตอนนี้โอ้โหเรียกได้ว่ามีแฟนคลับนั่งคอยแล้วนะครับ กับช่วง Key to Success ครับ กับกูรูที่แค่นามสกุลก็บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองแล้วนะครับ พาเจริญนั่นเองครับ กับกูรูของเราคุณกุลธนพรพาเจริญนะครับ คุณกุลจะมาแนะนำนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีสินค้าประเภทนี้ เราจะจัดจำหน่ายช่องทางไหนอย่างไรให้ปังให้โดน คุณกุลมีคำตอบครับกับช่วง Key to Success ครับ
ช่วง Key to Success สนับสนุนโดย บริษัท ฟิสไลฟ์ เฮลตี้ จำกัด ที่ปรึกษาด้านการตลาดออนไลน์แบบครบวงจร โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ ห้า เก้า
สำหรับวันนี้ค่ะกุลก็จะมาพูดในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะช่องทางในการจัดจำหน่ายมีให้เราเลือกมากมายหลายช่องทาง ซึ่งจะแตกต่างจากสมัยยุคก่อนก่อนหน้านี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการขายทางโซเชียลมีเดียนะคะ Facebook Instagram YouTube นะคะ ช่องทางออฟไลน์เนี่ยนะคะ มีหลายๆ คนบอกว่าเฮ้ยแล้วจะทำยังไงอะคะพี่ที่จะทำให้เราสามารถที่จะนำสินค้าของเราขึ้นห้างได้ Modern Trade หรือว่าจะเป็น Convenience Store นะคะ จริงๆแล้วค่ะเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่ายังมีบริษัทที่ทำเกี่ยวกับการจัดจำหน่ายนะคะ เป็นบริษัทที่เป็น distributor เนี่ยมีให้เราเลือกหลากหลาย ถ้าเราไม่มีประสบการณ์นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สินค้าไม่ว่าจะเราจะเลือกช่องทางไหนเนี่ยเราก็ต้องดูที่ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเหมาะที่จะขายในช่องทางไหน อันดับแรกนะคะ เราต้องรู้ในเรื่องของเขาเรียกว่า customer journey นะคะว่ามีพฤติกรรมแบบไหน สินค้าของเราเป็นแบบ impulse purchase หรือว่า plan purchase นะคะ ถ้าเป็น plan purchase เนี่ยนะคะเราก็ต้องทำการตลาดเยอะมากๆนะคะ มีการวางแผนก่อนก่อนที่จะไปซื้อสินค้าเนี่ยช่องทางที่เราจะเลือกนะคะ เราควรจะเลือกช่องทางไหนนะคะ แต่ถ้าเป็น impulse purchase เนี่ยนะคะหรือว่าสะดวกซื้อเนี่ยอาจจะเลือกช่องทางการขายที่เป็น Facebook จะจะเหมาะนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราไม่ควรจะโฟกัสที่ช่องทางใดช่องทางหนึ่ง เราควรจะเปิดโอกาสให้กับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ช่องทางโซเชียลมีเดียเราก็สามารถจัดจำหน่ายได้ ซึ่งช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ เราจะแยกเป็นในด้านของ Facebook Instagram นะคะ เว็บไซต์ ตัวนี้นะคะซึ่งเป็นช่องทางที่basic แล้วก็คลาสสิกมาก ๆ เลยนะคะสำหรับเทปหน้านะคะ คุณก็จะพา ท่านผู้ชมนะคะ ไปทำกลยุทธ์การทำการตลาดออนไลน์ หรือที่คุณเรียกว่า online shop นะคะสำหรับตัวคุณเองนะคะทำผลิตภัณฑ์แบรนด์เดอ m นิกนะคะซึ่งเป็นให้ค่าโฆษณาบน Facebook มากกว่า หนึ่ง ล้านบาทในแต่ละปีนะคะ แล้วก็มีลูกค้านะคะประจำทำ ซี อาร์ เอ็ม ยังไงให้ลูกค้าติดนะคะ แล้วก็การทำการตลาดซึ่งมี product life cycle ของเขาอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ถ้าสินค้าของเราอยู่ในขั้นอิ่มตัวแล้วก็decline แล้วเนี่ยเราจะทำการตลาดยังไงนะคะ แล้วเรามาพบกันในเทปหน้าค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ฟิตไลฟ์ เฮลตี้ จำกัด ที่ปรึกษาด้านการตลาดออนไลน์แบบครบวงจร โทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งสี่ห้าเก้า